เซฟด่วนค่ะทุกคนเมนูแพนเค้กโปรตีนจุกๆ
อืม
เมนูเจที่ไม่จำเจ ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนี้หยงเลยจะมาแชร์สูตรการทำแพนเค้กเจ
วัน
แล้ววัตถุดิบหลักของเมนูนี้ก็คือน้ำเต้าหู้และเต้าหู้อ่อนออร์แกนิกของเสงเฮงเสงเฮงนะคะ
เจ คือ ของเฮง
เขาจะไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีผงชูรสและเป็นเจทั้งหมดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำเต้าหู้อ่อนมาปั่นรวมกับน้ำเต้าหู้ และใส่กลิ่นวานิลาลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะก็พักไว้ก่อน
เสร็จ
มาถึงขั้นตอนการผสมของแห้งนำแป้งเค้กผงฟูแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
มาร่อนร่อนแป้งนะคะ
การ
จะทำให้แป้งเขามีความละเอียดแล้วก็เบาฟูมากขึ้นค่ะ ร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเกลือน้ำตาลที่เหลืออยู่มาผสมต่อเลยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนั้นนะคะ
จาก
ใช้ช้อนทำเป็นหลุมตรงกลางที่แป้งส่วนผสมของเหลวทั้งหมดนะคะ
นำ
เทลงมาผสมกับแป้งเลยค่ะจากนั้นนะคะ
จาก
ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่าง คนไปเรื่อยๆ จนเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเลย ใช้แปรงทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เทแป้งลง